อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม PetSimulator เก้าสิบเก้า นะครับหรือว่า Roblox นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็จะมา รีวิวแล้วกันนะครับผมสำหรับ Super Drop นะครับซึ่งมีหลายๆคนเนี่ยก็สอบถามเข้ามาเยอะนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยพี่ Super Drop เนี่ยมันคุ้มไหมนะครับวันนี้ผมก็จะพูดถึงความคุ้มในการกด Super Drop มาแล้วกันนะครับหรือ buff Super Drop สองพันสี่ร้อย Robux นะครับผมโอเคนะครับก่อนอื่นยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาไม่ว่าจะเป็นเพชรหรือว่ามองหาตัวยักษ์นะครับยังไงก็ทางช่องผมก็มีขายนะครับยังไงก็ inbox มาได้เลยนะครับผมโอเคเอ่อเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมสำหรับ Super Drop นะครับสำหรับหลายๆคนเนี่ยนะครับที่ยังไม่รู้นะครับก็คือว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนี่มันคือตัวนี้ครับนี่เห็นไหมครับ Super Drop ตัวนี้นะครับผม Battle Luck นะครับผม ตามนี้เลยนะครับเวลาเราโจมตีหรือว่าตีกล่องอะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็จะ drop เพิ่มนะครับผมแล้วบอกเลยว่าของที่มัน drop เนี่ยอลังการมากนะครับผมเคยลองเทียบดูแล้วว่าระหว่างมี Super Drop กับไม่มีเนี่ยมันค่อนข้างต่างนะครับผมตัวนี้เนี่ยนะครับ charm เนี่ยก็ drop เยอะมากนะครับกล่อง mini chest ก็ drop เยอะมากนะครับแล้วก็ตัว lucky box ก็ drop เยอะนะครับเนี่ยพวกของ buff ต่างๆนานาเนี่ยที่เราใช้ทั้งหมดเลยนะครับ drop เยอะมากนะครับดังดังนั้นเห็นไหมครับเวลาผมกดเนี่ย ดูเดี๋ยวสามสิบกว่าชั่วโมงบางทีกดข้ามวันข้ามคืนเลยครับทะลุร้อยกว่าชั่วโมงก็มีนะครับผมดังนั้นเนี่ยผมก็จะกดหมดเลยเนี่ยพวกปงพวกเป็ดเนี่ยเนี่ยกดคลิกออหมดอะนะครับผมเออดังนั้นนะครับมันเลยทำให้เราไม่มีคำว่าขัดสนเรื่อง buff นะครับเรื่อง buff เนี่ยเรามีแบบครบ full option ครบเต็มหมดอะนะครับแม้แต่ยาขาวยาวิ่งเนี่ยเราก็มีนะครับจะกดก็ได้หรือไม่กดก็ได้แล้วแต่นะครับผมแต่ว่ามันได้มาเยอะเราก็กดไป นะครับผมแล้วก็กุญแจม่วงก็ drop เยอะนะครับผมกุญแจก็ drop เยอะทุกอย่างอ่ะมันเพิ่มให้เราได้เยอะหมดเลยครับ <coughs> และที่สำคัญนะครับผมจะบอกให้มันสามารถเพิ่มเงินให้เราวันหนึ่งเนี่ย เยอะมากๆถ้าจะเอาเป็นตัวเลขรวมของขายเนี่ยผมบอกเลยสิบล้านเนี่ยมีให้เห็นแน่นะครับสิบยี่สิบล้านเนี่ยมีให้คุณเห็นแน่แต่ถ้าคุณเอาต่ำๆเลยนะยังไงคุณก็ได้แน่นอนนะครับห้าล้านหกล้านเจ็ดล้านเนี่ยได้แน่นอนต่อวันนะครับเพราะว่าการที่คุณเอาชามไปขายเนี่ยคุณจงกุญแจไปขายนะครับผมเอ่อ มีให้ขายเต็มเลยนะครับผมไหนจะเนี่ยนะครับ ที เอ็น ที นะครับทุกอย่างแม่ง drop เยอะหมดเลยนะครับกุญแจฟ้านะครับผมเห็นไหม มีเต็มไปหมดนะครับผม ดังนั้นคุณสามารถเอาไปขายได้เยอะเลยนะครับ แม้แต่ใบนะครับ ใบสุ่มเนี่ยนะครับ ใบนี้เนี่ยเอาไปเปิดก็มีโอกาสได้พวกยักษ์นะครับผมไหนจะระเบิด ที เอ็น ที ลูกเล็กนะครับ หรือว่าคุณจะขายพวกลูกกอล์ฟเนี่ยพวกนี้ขายได้หมดเลยนะครับ ทุกอย่างคุณขายได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเติม Super Drop นะครับ ทีนี้เอาแบบว่าอย่างที่คุณเนี่ยเห็นชัดเลยว่า ถ้าเกิดว่าคุณเติมมันมาเนี่ย นี่คุณดูกล่องนี้ครับ นี่กล่อง lucky ก่อนเลยนะครับ กล่อง lucky เนี่ยเวลาตีเนี่ยผมบอกเลยว่ามันได้เพชรเยอะมากนะครับ เออ มันจะแตกออกมาสองระดับครับ มันจะเป็นฟ้าแล้วก็จะเป็นเหลืองนะครับ เต็มจอเลย พอตีเหลืองแตกเนี่ยเดี๋ยวดูนะ ดูดิเนี่ยเห็นป่ะ ทั้งเพชรทั้งเงิน ทั้งของนะครับ คุณดูนะครับ สมุดระดับแบบนู่นเลยนะครับ ดีเจนเลยนะ เออ ผมตีให้ดูอีกครับ นี่คือกล่องที่คุณจะจะได้จากตัว Super Drop นะครับ บอกเลยว่า drop เยอะด้วย และที่สำคัญเนี่ยกล่องดีด้วยนะครับ นี่ผมยกตัวอย่างแค่กล่องแรกนะครับ และที่สำคัญเนี่ยมัน drop เยอะมากนะครับ ผมวันวันหนึ่งผมเปิดไปเยอะมากนะครับ เห็นป่ะ ดูยาเลย ดูยาที่ได้ ดูสมุดที่ได้นะครับ เห็นไหม ยันขั้นแดงนะครับ เห็นนะ เนี่ยกุญแจม่วง เห็นป่ะ ท้ายกุญแจม่วง ผมเปิดให้ดูอีกนะครับ ผมเปิดให้ดูอีกสัก สามสี่ ครั้งนะครับ เพื่อที่ให้แบบว่าเห็นภาพชัดเจนว่าเฮ้ย มันจำเป็นต้องมี ถามว่าทำไมผมถึงบอกว่าจำเป็นต้องมี ถ้าเป็น ไอ ดี หลักที่คุณเล่นนะนะครับ เออมันจำเป็นต้องมีนะครับ อย่าง ไอ ดี เนี้ย ไอ ดี เดียวอะเทียบเท่าตัวเด็กผมประมาณ ยี่สิบ ตัวนะครับ เออต่อวันนะ เออเอาง่ายๆเลยว่าเหมือนผมเปิดตัวเด็ก ยี่สิบ ตัวเลยด้วยนะครับผม เพราะว่าตัวนี้วันวันหนึ่งเนี่ยทำเงินได้เยอะมากนะครับ อ่ะเห็นไหมครับ นี่ก็คือของที่ drop จากตัว เอ่อ Lucky Box นะครับ นี่คือหนึ่งนะ ต่อมาก็เนี่ยกล่องนี้ก็ drop เนี่ยแล้วก็เปิดได้นะครับผม มันก็ได้ของนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะครับผม ทีนี้เรามาดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยเห็นปะเงินขยับด้วยนะ เนี่ยเวลาผมเปิดกล่องพวกนี้เห็นปะดูเด็เงินเนี่ยได้เยอะนะครับ เห็นไหมเนี่ยขยับเป็นจุดเป็นสี่เป็นตั้งแต่สองเมื่อกี้สามสี่เนี่ย เนี่ย เนี่ยหมดแล้วผมขี้เกียจกดเดี๋ยวเดี๋ยวช่องขยับนะครับผม แล้วก็ไอตัว Charm Stone เนี่ย drop รัวๆเลยนะครับ drop เยอะมาก ผมเปิดเนี่ยดูเดหินเนี่ยเต็มระเนระนาดหมดเลยนะครับผม ถ้าคุณจะเอาไปขายโอ้ก้อนละแสนชิวๆแป๊บเดียวหมดนะครับ เออกุญแจแป๊บเดียวหมดนะครับผมสามหมื่นห้าสี่หมื่นนะครับ แล้วก็ที่เห็นได้ชัดอีกก็คืออันนี้ครับเนี่ยบอลลูนนี้ครับ บอกเลยว่าบอลลูนนี้เนี่ยเป็นตัวทำเงินให้คุณเยอะมากนะครับผมเยอะมากๆผมต้องใช้คำว่าเยอะมากนะครับ เห็นไหมคุณดูของพวกนี้ เอ่อที่เปิดมาจากกล่องเมื่อกี้นะครับ mini chest อ่ะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นมาจากบอลลูนนะครับอ่ะผมกดให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ยกล่องที่มาจากบอลลูน อ่าเห็นไหมมันจะได้พวกเนี่ยกล่อง gift box อะครับ ทั้ง gift เล็ก gift ใหญ่นะครับผมบอกเลยว่ามัน drop ทั้ง gift เล็กแล้วก็ gift ใหญ่ ไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าผมใส่ สมุดยังไงนะ นะครับมันจะได้พวกกล่อง gift box เยอะมากนะครับถามว่ากล่อง gift box ที่เราได้มาเนี่ยเราได้มาแล้วมันทำไมอ่ะมันสำคัญยังไงใช่ป่ะทำไมถึงได้เงินเยอะใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะคุณดูนะ คุณดูทางซ้ายนี้ให้ดีนะตอนนี้สามสิบแปดล้านสี่แสนใช่ไหม ถ้าเกิดว่าผมทำอย่างนี้ล่ะดูนะดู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 นะเห็นไหมเห็นไหมเป็นห้าแสนแล้วเห็นไหมครับ สามสิบแปดล้านห้าแสนแล้วนะกดไปเรื่อยๆครับ เห็นไหมหกแสนแล้วนะครับ เห็นไหมครับหกแสนแล้วนะ อ่าเจ็ดแสนแล้วเห็นไหม เออประมาณสามสิบห้ากล่องอ่ะนะครับสามสิบห้ากล่องแสนหนึ่งอ่ะที่ผมลองกดดูนะ ดูนะเนี่ยกำลังจะแปดละกำลังจะแปดละอ่าเห็นป่ะแปดแล้วเห็นไหมครับ อ่าผมกดให้ดูเลยผมกดให้ดูเลย นะครับเห็นไหมว่าเงินมันดียังไงใช่ไหมในการทำ super drop เห็นไหม เก้าแสนแล้วเห็นไหม นี่กำลังจะสามสิบเก้าล้านแล้วนะอีกแป๊บหนึ่งครับ อีกยี่สิบกล่อง ตืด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 เรียบร้อยสามสิบเก้าล้านแล้วเห็นไหม เออนี่แหละนะครับอ่ะเดี๋ยวดูสามสิบเก้าล้านหนึ่งแสน ไปครับ เนี่ยเห็นไหม สามสิบเก้าล้านหนึ่งแสนเออ แม้แต่กล่องเนี้ยนะครับเปิดแค่ประมาณถ้ากล่องเนี้ยผมรู้สึกว่าประมาณสามกล่องถึงสี่กล่องจะได้แสนหนึ่งนะครับผมซึ่งมันมีเพชรอะอยู่ในนั้นด้วย นะครับหลายๆคนก็ไม่เข้าใจนะครับว่าเฮ้ย มันดียังไงทำไมต้องเติม super drop เนี่ย super drop ที่ผมอธิบายให้เนี่ยง่ายๆเลยเข้าใจง่ายๆเลย นะครับ เห็นไหมแล้วเปิดมาเนี่ยเราก็ได้ของอีกสมงสมุดนู่นนี่นั่นเราสามารถเอาสมุดไปตั้งขายได้ด้วยนะ เนี่ยสมุดที่เราได้เนี่ยนะครับมัน drop ยันยันขั้นเจ็ดเลยนะผมจะบอกให้ ระหว่างที่ผมตีตีเนี่ยนะครับเห็นไหมพวก วี ไอ เนี่ยเพียบเลยนี่ drop drop มาเนี่ยทั้งนั้นนะครับผม แล้วก็สมุดแปลกๆใหม่ๆเนี่ยแม่งมาเต็มไปหมดเลยครับเนี่ย สมุดหีบ โอ้โห เออมาใหม่ผมก็งงเหมือนกันบางทีนะครับแล้วก็นี่คือเซตสมุดที่ผมใส่นะตอนนี้นะครับเออ ผมใส่อันนี้ด้วยนะครับดิจิมิกนะครับผม แล้วก็คีสองนะครับแล้วก็ drop หนึ่งครับแม่เหล็กหนึ่งนะครับ diamond สองแล้วก็ fortune หนึ่งนะครับ อันนี้คือเซตสมุดที่ผมใส่นะครับ แล้วก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณจะปั๊มอ่ะในส่วนของ เงินอ่ะเพชรอ่ะนะครับผมบอกเลยวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมี super drop เนี่ย คุณปั๊มได้แบบกระจายเลยครับกระจายกระกาดเกลื่อนเลย ดังนั้นอย่างที่ผมบอกเพชรมันถึงแบบ มีเยอะอะนะครับผมเลยแบบหาได้เร็วมากนะครับผม เนี่ยเห็นป่ะครับผมก็เปิดไปเรื่อยๆครับ เอ่อบอลลูนนี่ตัวทำเงินเลยครับผม แล้วไหนจะตอนนี้เนี่ยมีเรื่อง rune ที เอ็น ที แล้วนะ บอกเลยว่า rune ที เอ็น ที ดีนะครับ เอ่อ rune ที เอ็น ที นะครับ อ่า ผมใช้หมดแล้ว นะครับ rune ที เอ็น ที เนี่ยเห็นป่ะที่ผมใส่ไว้เห็นป่ะ นั่นน่ะ ที เอ็น ที อ่ะดีนะครับ แล้วมันออกบ่อยด้วย มันเคยโดนปรับไปช่วงหนึ่งครับ ออกน้อยออกเยอะ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันออกดีมากนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำแยกให้อีกคลิปนึงแล้วกันนะครับสำหรับเกี่ยวกับ rune ที เอ็น ที ล้วนๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับว่า มันเจ๋งจริงๆ เพราะว่าตอนที่ผม stream เมื่อวานซืนน่ะนะครับ ผมลองใส่ rune ที เอ็น ที ให้ดูใน stream อ่ะ ขนาดผมใส่แค่สองเม็ดนะ มันยังออกบ่อยมากเลยครับ เป็นว่านั่นน่ะออกอีกแล้วนะครับ เออ ที่มันเป็นควันดำๆอะครับ นั่นน่ะคือ ที เอ็น ที ทำงานนะครับ ทั้งนั้นเลย เนี่ยเห็นป่ะ ที เอ็น ที ออกอีกแล้วครับ เออ ออกเร็วออกบ่อย นี่ผมมีทั้งตัวตอนนี้มีอยู่สี่เม็ดเอง เดี๋ยวผมว่าจะลองใส่สักยี่สิบเม็ด ลองดูดีว่ามันจะเป็นยังไง เออ ถ้าเกิดว่ามีสักยี่สิบเม็ดเนี่ย มันอาจจะแบบทำให้แบบถล่มได้เร็วขึ้น นู่นนี่นั่นนะครับ เพราะว่า ที เอ็น ที ลูกหนึ่งเนี่ยมันแรงนะครับ เออ ค่อนข้างแรง เห็นไหมเนี่ยออกได้นะ ตรงที่เป็นควันดำอ่ะ นี่ผมใส่แค่สามเม็ดเองนะ อ่ะ เดี๋ยวจะไม่เชื่อ เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าบางทีจับธงธงหนึ่งเนี่ยนะครับ แต่ก่อนตอนที่เนี่ยเห็นป่ะออกได้เห็นป่ะ เนี่ยควันดำเนี่ยทางซ้ายบนเนี่ยเมื่อกี้ นะครับ เดี๋ยวดูคุณดูได้เลย เดี๋ยวจะควันดำออก ถ้าควันดำออกก็คือ ที เอ็น ที ทำงาน ง่ายๆ ไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าตอนแรกที่เขาลอง test กันอ่ะ หนึ่งธงเนี่ย ที เอ็น ที แม่งออกแค่ครั้งเดียวเอง เออ แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าปรับอ่ะ เออ เพราะว่ามันค่อนข้างออกบ่อยมากนะครับผม นี่ในทั้งตัวเนี่ยผมมีอยู่ประมาณสามเม็ดนะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะนะครับ เปิดให้ดู หนึ่งเม็ดใช่ไหม สองเม็ดนะ ไหนอีกนะ นี่ไง สามเม็ด เออผมมีแค่สามเม็ดเองนะเนี่ย ใช่ นี่ผมใส่อยู่สามเม็ดอ่ะ ยังออกให้เห็นแบบบ่อยๆเลยนะครับผม และนี่แหละนะครับผมก็คือที่ผมจะรีวิว Super Drop นะครับผม ง่ายๆครับ เราทวนอีกครั้งหนึ่งครับ charm เนี่ย drop เยอะมากนะครับ แล้วก็กล่องนะครับผม mini chest นะครับก็ drop เยอะนะครับกุญแจม่วงก็ drop เยอะนะครับกุญแจธรรมดาก็ drop เนี่ยทุกอย่างอ่ะ drop เยอะหมดเลยครับเนี่ย lucky box นะครับไหนจะบอลลูนนะครับแล้วบอลลูนเนี่ยก็ drop พวก gift box เยอะนะครับเห็นปะ เนี่ยพวก gift box แล้ว gift box ทั้งใหญ่ทั้งเล็กนะเออทั้งกล่องใหญ่ทั้งกล่องเล็กนะครับแล้วไหนจะกุญแจธรรมดาอีกครับมันทุกอย่างมัน drop แบบเต็มไปหมดเลย นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าถามผมว่า Super Drop ไอ ดี หลักควรมีไหมผมตอบได้เลยว่าควรมีครับ เออยังไงก็ควรมีนะครับเพราะว่า มันทำเงินให้คุณเยอะนะครับมันทำเงินให้คุณอ่ะ เออแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากได้ก็ถามไม่ต้องเติมได้ไหมก็ได้ครับเออก็ได้แต่คุณก็แค่ เสียส่วนต่างตรงนั้นไปนะครับและที่สำคัญมันเยอะด้วยนะครับยิ่งนานวันก็ยิ่งเยอะนะครับเมื่อกี้มา ที เอ็น ที ออกอีกแล้วซ้ายบนนะครับ เป็นควันดำๆเนี่ย ที เอ็น ที ทั้งนั้นนะครับผม เรียบร้อยนะครับแต่ว่าหน้าจอผมมันก็อย่างนี้แหละของแม่ง drop อยู่ตลอดเลยครับ มัน drop ตลอดเลยแบบแทบจะแบบไม่เหงาอ่ะเออเดี๋ยวมันก็เด้งเดี๋ยวมันก็เด้งเห็นไหม เดี๋ยวมันก็เด้งเด้งเด้งอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เด้งเต็มไปหมดนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่า จะเข้าใจแล้วนะครับหรือว่าตัดสินใจได้ว่า Super Drop เนี่ยมันควรจะมีไหมนะครับแต่ผมบอกเลยว่า Super Drop มันควรจะมีสำหรับ ไอ ดี หลักลองให้ดูอีกครั้งเห็นไหม สามสิบเก้าล้านหนึ่งแสน สามสิบเก้าล้านสองแสนเห็นไหม เออสามสิบเก้าล้านสองแสนแล้วนะ สามสิบเก้าล้านสามแสนครับ สี่แสน นะ ห้าแสน หกแสน ต่อ กล่องหนึ่ง ก็ตามนี้ นะครับบอกเลยว่ามันเสกเพชรได้ดั่งใจเลยนะครับสำหรับใครที่มี Super Drop นะครับก็ไปลองเล่นกันดูได้ นะเจ็ดละนะ ตามนี้นะครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่มองหาเพชรนะครับผมแล้วก็ยักษ์นะครับ ยังไงก็ติดต่อมาที่เพจผมได้ ถ้าใครอยากได้ของที่ชัวร์ๆนะครับ ไม่ต้องกลัวไปโดนหลอกนะครับ ยังไงก็ติดต่อมาได้ inbox มาที่ Facebook ในกลุ่มได้เลยนะครับผม บ๊ายบายจ้ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม จุ๊บๆ